Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
别再等，我的心，你的梦，我们渴望的光荣是击败所有的不可能。我的心，你的梦，我们渴望的光荣是昂首征服每个巅峰。我的世界充满着未知变幻的旅程，我不怕风和雨，期待笑和痛。谁的声音呼唤着天性战争的激动，唤醒了深藏在心底的英雄梦。
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเจอกันในช่วงของวันที่ แปด มีนาคมนะคะไม่เจอกันวันหนึ่งแอบก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะวันหยุดวันอาทิตย์เมื่อวานเนี่ยก็เป็นผักนะคะเป็นปลาเค็มเลยแบบนี้ค่ะคือนอนอย่างเดียวเลยนะคะไม่ออกไปไหนค่ะนอนแล้วก็ดูซีรีส์ที่ค้างๆไว้นะคะนางโจรดูจบเรียบร้อยแล้วนะคะดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็วนกลับมาดูตำนานจอมยุทธภูตถังซานในเวอร์ชั่นที่ภาคไทยนะคะเสียงถังซานเนี่ยว่าผ่านนะคะก็โอเคก็เข้ากับหน้าเซียวจ้านดีนะคะตอนนี้ก็มีความสุขไปนะคะดูหน้าเซียวจ้านถังซานพร้อมกับคำพูดภาษาไทยค่ะวันนี้ก็อัปเดตข่าวเซียวจ้านและ
สัตว์วิญญาณเองก็เช่นกัน ที่แท้สัตว์ป่าก็แบ่งดีชั่วเหมือนกันนะเนี่ย สัตว์วิญญาณไม่ใช่สัตว์ป่า
WanGyibo กันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีสกู๊ปพิเศษด้วยนะคะสำหรับหนังที่ WanGyibo ค่ะองค์ชายน้อยแห่งปวงชนนะคะเพิ่งจะดูไปนะคะในตอนที่เขาถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Being a Hero ค่ะเขาก็ได้ดูหนังสามเรื่องนะคะที่เขาได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารบาซาฉบับเดือนมีนาคมนะคะมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีค่ะเวลาที่เราได้รู้นะคะว่าศิลปินที่เราชื่นชอบเขาดูหนังเรื่องนี้เขาเกิดแรงบันดาลใจจากการดูหนังเรื่องนี้เขาอยากที่จะแสดงบทบาทแบบนี้นะคะสกู๊ปพิเศษวันนี้จะเป็นหนังที่ WanGyibo ดูก่อนนะคะแล้วก็ในคลิปต่อไปค่ะหนังที่เซียวจ้านดูมาแน่นอนที่สุดนะคะรับประกันความสยองค่ะหลอนแบบสุดขีดเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนังที่เซียวจ้านได้ดูไปแต่ละเรื่องนะคะ อัปเดตข่าวของ WanGyibo กันก่อนเลยนะคะก่อนที่เราจะไปปิดท้ายกันที่สกู๊ปพิเศษนะคะสำหรับหนังที่อี้ป๋อนั้นดูและเริ่มต้นจากการอัปเดต account อ้วยป๋อของ WanGyibo เมื่อวานนี้ค่ะ นี่ก็มาโปรโมทนะคะเอลหมานั่นเองค่ะ อี้ป๋อบอกว่าผมจะสั่งชายามบ่ายแบบไหนได้บ้างในวันพิเศษมาเพิ่มความสุขให้คุณเป็นสองเท่า ไปที่แอปพลิเคชันเอลมาแล้วค้นหาเจ้าเซี่ยอูชาหรือว่าค้นหาชายามบ่ายนะคะเพลิดเพลินกับของอร่อยชั้นเลิศให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน อี้ป๋อก็อัพในช่วงเวลา สิบนาฬิกานะคะ เวลาประเทศไทยค่ะที่จริงก็เป็นช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ใกล้เที่ยง และสำหรับรายการ Bravo Youngster นะคะ Official ค่ะ อัพภาพโปสเตอร์ WanGyibo แล้วนะคะ พร้อมการ Welcome ค่ะ ยินดีต้อนรับ WanGyibo สู่รายการ Bravo Youngster อย่างเป็นทางการนะคะ ในฐานะ mentor ของรายการนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับรายการ Bravo Youngster นะคะ ก็จะออกอากาศในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ ก็เลื่อนมาอีกแล้วนะคะ ตอนแรกบอกว่าวันที่ หก ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีอัพคลิป WanGyibo ด้วยในช่วงของเมื่อวานนี้นะคะ นี่ก็ชื่นชม WanGyibo นะคะ บอกว่าเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงใจในทุกๆบทบาทค่ะ แล้วก็บอกเราด้วยนะคะว่าเราเจอ WanGyibo อย่างเป็นทางการวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง ซี ซี ที วี ค่ะ แล้วก็รอติดตามชม WanGyibo ด้วยกันนะคะ Bravo Youngster นะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ account อย่างเป็นทางการของศาลประชาชนสูงสุดของจีนนะคะ มีอัพคลิป WanGyibo คลิปนี้ด้วยนะคะในฐานะของประชาชนมณฑลเหอหนานค่ะ บ้านเกิดของ WanGyibo นะคะ อี้ป๋อก็ได้มาส่งกำลังใจให้กับจุดบริการครบวงจรของศาลด้วยค่ะ อี้ป๋อนี่ต้องถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของมณฑลเหอหนานจริงๆค่ะ ชายหนุ่มจากเมืองลั่วหยางนะคะ เมืองที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของมณฑลเหอหนานประเทศจีนค่ะ แล้วก็เป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลย น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ คือได้อ่านประวัติของลั่วหยางและอยากจะไปเที่ยวเลยค่ะ เป็นเมืองที่เคยเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์หลายราชวงศ์ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์โจวตะวันออก ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกนะคะ ราชวงศ์ถัง และลั่วหยางค่ะ ก็มาจากคำว่าหยางซึ่งก็หมายถึงหยินหยางนะคะ แล้วก็แม่น้ำลั่วค่ะ แค่อ่านประวัติของเมืองลั่วหยางเนี่ยขนลุกแล้วล่ะนะคะ อยากที่จะไปจริงๆนะสำหรับบ้านเกิดของ WanGyibo ค่ะ และ WanGyibo Official นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ อัพคลิป WanGyibo ด้วยนะคะ ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายงานประชาสัมพันธ์โครงการของ วาย เอ นั่นเองนะคะ พร้อมกับข้อความนะคะที่บอกว่าภาพด้านข้างกำลังจะมาวันนี้ทูตสวัสดิการสาธารณะโครงการ วาย เอ WanGyibo กำลังปฏิบัติหน้าที่ให้ความสนใจกับชีวิตสีเขียวบนโต๊ะมาตรการเล็กๆยังสามารถรวบรวมพลังงานที่ยิ่งใหญ่ได้ XiaoZhan วันนี้ค่ะณเวลาที่อัดเสียงอยู่นี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ XiaoZhan ยังไม่มีอัปเดตอะไรค่ะ ขอแสดงความดีใจกับ XiaoZhan ด้วยค่ะ มีรายงานความสนใจในเรื่องราวเครือข่ายของละครโทรทัศน์ออกมานะคะสำหรับเรื่องราวของ XiaoZhan นะคะ เขาก็บอกว่านักแสดงในซีรีส์ตัวหลัวคอนติเนนต์ XiaoZhan นั้นกลายเป็นนักแสดงที่ร้อนแรงที่สุดในซีรีส์ทางทีวีที่ออกอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยดัชนีความนิยม แปดสิบสี่จุดศูนย์สาม และในเวลาเดียวกันถังซานที่รับบทโดย XiaoZhan นั้นก็กลายเป็นนักแสดงที่ร้อนแรงที่สุดในซีรีส์ทางทีวีที่ออกอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยความนิยม เจ็ดสิบเก้ ก้าจุดเก้าสาม ต้องขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะสำหรับตำนานจอมยุทธภูตถังซานค่ะครองอันดับหนึ่งนะคะสำหรับซีรีส์ยอดนิยมที่จีนติดต่อกันนาน สามสิบ วันรวดค่ะและเซียวจ้านเองนะคะดูจากชาร์ตค่ะอันดับความนิยมของนักแสดงละครโทรทัศน์นะคะอันดับที่หนึ่งค่ะยาวนานเต็มเดือนกุมภาพันธ์กันเลยนะคะนอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นละครยอดนิยมประจำวันค่ะยอดวิวสูงสุดประจำวันนะคะขอแสดงความดีใจกับถังซานและเซียวจ้านและทีมงานด้วยจริงๆค่ะขอแสดงความดีใจกับแฟนคลับเซียวจ้านที่เกาหลีใต้ด้วยนะคะและก็ชาวเกาหลีใต้ค่ะที่เป็นแฟนๆของโต้หลัวคอนติเนนต์นะคะตอนนี้ก็จะมีออกอากาศที่เกาหลีใต้แล้วล่ะค่ะ confirm โดยเซียวจ้านนะคะเซียวจ้านก็บอกว่าโต้หลัวคอนติเนนต์ที่รอคอยมานานกำลังจะออกอากาศในต่างประเทศผมเองรับบทถังซานในละครเรื่องนี้หวังว่าทุกคนนั้นจะสนุกกับมันนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมกันกับผมในโต้หลัวคอนติเนนต์กันครับตอนนี้ซีรีส์ของเซียวจ้านนะคะแทบทุกเรื่องนะคะต้องไป on air ที่เกาหลีนะคะจากเกาหลีก็จะมีญี่ปุ่นค่ะจอคิวซื้อกัน on air เลยนะคะดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะและซอฟอนสตรีสากลนะคะเมืองหนิวค่ะวัวเมืองหนิวนะคะเขาก็มาโพสต์บอกว่าขอให้สาวๆทุกคนนั้นเกิดมามีแสงแดดบานสะพรั่งในตัวเองและได้รับสิ่งที่ดีที่สุดโปสการ์ดที่เป็นหนี้คุณยังคงถูกจัดส่งมาตามลำดับอิจฉาแฟนคลับจีนอีกแล้วนะคะ สำหรับเมืองหนิวค่ะการ์ดของเมืองหนิวนะคะรวมถึงแว่นตาโมซันค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะโอ้โหภาพโปสเตอร์เซียวจ้านค่ะอยากได้มากๆเลยนะคะตอนนี้ก็มีการโปรโมท แอล อี ดี ไปทั่วจีนกันเลยล่ะค่ะสำหรับการเป็น spokesperson ของเซียวจ้านนะคะภาพถ่ายโฆษณาแว่นตาโมซันค่ะ เริ่มจากหนังเรื่องนี้เลยนะคะที่อี้ป๋อบอกว่าอี้ป๋อเพิ่งจะดูไปนะคะ The Pianist ค่ะหนังที่ได้รับรางวัลออสการ์สามรางวัลด้วยกันนะคะนั่นคือรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะโดยเอเดียน โบรดีนะคะรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะโรมัน พอลันสกี้ค่ะรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะคุณโรนัลด์ฮาร์วูดค่ะหนังเรื่องนี้ออกฉายในช่วงปี สองพันสอง นะคะกับชื่อภาษาไทยคือสงครามความหวังบัลลังก์เกียรติยศค่ะเอเดียน โบรดีค่ะในเรื่องนี้เขาก็รับบทนะคะเป็นนักเปียโนชาวโปแลนด์ค่ะเชื้อสายยิวนะคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองค่ะเกิดขึ้นที่กรุงวอร์ซอนะคะเมืองหลวงของโปแลนด์สร้างขึ้นมาจากชีวประวัติจริงๆของนักเปียโนชาวโปแลนด์เชื้อสายยิวนะคะที่ชื่อว่าสวิปมันค่ะเรื่องราวเกิดขึ้นเริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ในช่วงที่มีการเกิดสงครามเกิดขึ้นค่ะ และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ครอบครัวของสปิลมันนั้นโดนกวาดต้อนขึ้นรถไฟนะคะ ยกเว้นสปิลมันค่ะ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นตำรวจชาวยิวค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวโดยย่อๆนะคะ ของหนังเรื่อง The Pianist ค่ะ สงครามความหวังบัลลังก์เกียรติยศนะคะ ดูจากโทนสีหนังและแอร์ก็อยากจะดูมากๆเลยค่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวของมิตรภาพในช่วงสงครามด้วยนะคะ รวมถึงประวัติของนักเปียโนชื่อดังชาวโปแลนด์ท่านนี้ค่ะ อี้ป๋อเองนะคะ พอดูหนังเรื่อง The Pianist ค่ะ เขาก็บอกนะคะว่าพอได้ดูบทบาทแบบนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยิ่งอยากที่จะแสดง อีกอย่างหนึ่งผมก็ชอบฟังเสียงเปียโนมากๆด้วย ถ้ามีเวลานะคะแอร์ก็จะดูหนังเรื่องนี้ให้ได้เลยนะคะสำหรับ The Pianist ค่ะ
In the garage. Take me to it.
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อี้ป๋อดูคือเรื่อง Pulp Fiction นะคะ ชื่อภาษาไทยคือเขย่าชีพจรเดือดนะคะ เป็นหนังของผู้กำกับเควินติน ทาเรนติโนค่ะ หนังเรื่องนี้เข้าฉายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ นำแสดงโดยจอห์น ทราโวลตานะคะซามูเอล แจ็กสันค่ะ และอูมาเทอร์แมนนะคะ เรื่องย่อๆนะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็น สาม เรื่องราวความบังเอิญของคนที่กำลังจะซวยแบบที่ใครก็ช่วยไม่ได้ หนังเรื่องนี้ พี พี ที วี เพิ่งจะนำมาฉายกันไปนะคะ ช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีของช่วงวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
Mozart. Mozart. Mozart?
How good is he, this Mozart? His remark.
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อี้ป๋อดูก็คือเรื่อง Amadeus นะคะ หนังที่เข้าฉายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักดนตรีนะคะคีตกวีชื่อดังของโลกอย่างโมซาร์ทนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด นั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้แอดก็บอกตรงๆนะคะว่าแอดยังไม่เคยดูเหมือนกันนะคะ นี่ก็ได้อ่านเรื่องราวย่อๆค่ะ หนังเรื่องนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตช่วงบั้นปลายของซารารีนะคะ ซึ่งซึ่งก็รับบทโดย เอฟ มูเร่ อับราฮัมค่ะ นักดนตรีที่ในวังที่กรุงเวียนนานะคะ เขาก็เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองค่ะในช่วงบั้นปลายศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ คือซารารีเป็นคนเดียวที่ใช้ชีวิตใกล้ชิดและคลุกคลีกับโมซาร์ทนะคะคีตกวีชื่อดังของโลกค่ะ ซึ่งรับบทโดยทอมฮิวเลกนะคะ คือเขาสนิทกันที่สุดกับโมซาร์ทค่ะ และเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ไม่ใช่หรือว่าจะเป็นศัตรูก็ไม่เชิงนะคะ และก็ทำให้ตัวละครสองตัวนั้นแสดงอะไรที่ค่อนข้างจะซับซ้อนออกมาค่ะ บอกเล่าเรื่องราวธรรมชาติพื้นฐานของคนเราในเรื่องของความอิจฉาริษยาแบบสุดๆนะคะ ก็คือเนื้อหาหลักๆของเรื่องเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของการศึกษาด้านดีด้านชั่วของมนุษย์ค่ะ หนังเรื่อง Amadeus ค่ะ ได้รับรางวัลออสการ์ แปด สาขาด้วยกันนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่การันตีด้วยรางวัลออสการ์กันเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังจัดเป็นหนึ่งในหนังของโลกที่ควรจะต้องดูด้วยนะคะ เรื่องราวประวัติศาสตร์ของคีตกวีชื่อดังของโลกอย่างโมซาร์ทค่ะ รางวัลที่ได้รับนะคะ ก็มีรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะเมเร่อับราฮัมค่ะ บทดัดแปลงยอดเยี่ยมนะคะ และสำหรับชื่อเรื่องนี้ค่ะ Amadeus นะก็มาจากชื่อกลางของโมซาร์ทนั่นเองนะคะโวล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ทค่ะ เป็นไงบ้างคะหนังสามเรื่องที่อี้ป๋อบอกว่าเขาได้ดูไปแล้วก็เป็นอะไรที่เขาอยากจะแสดงบทบาทแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่อง Amadeus ค่ะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะหนังเรื่อง Pulp Fiction ค่ะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะรวมถึง The Pianist ค่ะในช่วงปี สองพันสอง ค่ะจากหนังทั้งสามเรื่องที่อี้ป๋อบอกว่าเขาดูไปแล้วนะคะคือแค่ดูเรื่องย่อค่ะดูโทนสีของหนังดูตัวอย่างของหนังนะคะยังไม่ทันจะได้ดูหนังเหล่านี้เลยค่ะสามเรื่องนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอี้ป๋อนั้นเป็นคนที่รสนิยมในการดูหนังดีมากๆเลยนะคะส่วนหนังที่เซียวจ้านดูค่ะมันเป็นอะไรที่พลิกความคาดหมายมากๆเลยค่ะเซียวจ้านแบบหน้าตาน่ารักใสๆบ้องแบ๊วหล่อกิ๊กอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าหนังที่เซียวจ้านดูแต่ละเรื่องเป็นอะไรที่โอ้โหคือคนที่สามารถจะทนดูจนจบเรื่องได้เป็นอะไรที่เก่งมากๆจริงๆนะคะกับการทำอารมณ์ดูหนังแต่ละเรื่องค่ะหลายๆคนคงจะทราบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับหนังในแนวที่เซียวจ้านชอบดูแล้วก็ในบทบาทที่เซียวจ้านนั้นใฝ่ฝันอยากที่จะแสดงนะคะในคลิปต่อไปมาแน่นอนที่สุดนะคะสำหรับสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับหนังที่เซียวจ้านได้ดูนะคะและก็บทบาทที่เขาอยากจะแสดงค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมรายการจากช่อง GuSu Land เจอกันดึกๆนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะส่วนแอร์ก็ยังไม่นอนในช่วงนี้ค่ะกว่าจะนอนได้ก็ประมาณตีสองตีสามนะคะอะไรที่นอนดึกมากๆเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ